ลองดีๆนะโดดตรงนี้เนี่ย
นี่
เจ็ดศูนย์นะดูข้างหลังเลยเนี่ย เมื่อก่อนน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อก่อนเคยน้ำหนักเท่าไหร่
เมื่อก่อนน้ำหนักครับแปดสิบเจ็ดนะฮะ
เมื่อก่อนดิ
ก็เมื่อก่อนนะฮะ
เมื่อก่อนมันเจ็ดสิบกว่า
อ๋อเจ็ดสิบแปด
เออ
สิบแปดสมัยเรียนแล้วก็สมัยมาเดินแบบก็เหลือเออ ฟิตเหลือแปดสิบห้า
ตอนนี้น่าจะ
ร้อยสิบแปด
<laughs> เอาลูก เดี๋ยวโดดดิที่ต้องโดด
นี่เป็นคนตื่นเช้า
เออกูก็ตื่นเช้าเจ็ดโมง
เป็นคนตื่นเช้า คือมาเที่ยวเนี่ยโอ้โหเนี่ยนี่นี่อันนี้ที่นี่อะไรนะ
พี่พี่โจรีสอร์ทพี่โจ
อ่า รีสอร์ทนายโจ
นายโจ
สุดยอด
เฮ้ยโดดแล้วไปขึ้นสไลเดอร์มันไหลเลยนะ
ไรเดอร์เหรอให้เด็กๆใช่ไหม ไม่อยากขึ้นว่ะ
ทำไมวะ
ฮะโตแล้ว นี่คือสุดยอดแล้ว
ตูม
เจ็ดศูนย์มองเห็นว่าเนี่ยลิเวอร์พูล
เห็น
จับแล้วเห็นจริงเหรอกว้างเหรอ
เออ
พร้อมไหมนะ
โอเค
หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหเฮีย กูนึกว่าแผ่นดินไหว เล่นมาเอากี่ดี
แผ่นดินไหว